<laughs> ขอให้ต้นแข็งแรงอย่างเดียว ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะเขาโทรมาให้มาดูผึ้งนะครับต้นนี้ผมมาตีกันบ่อยนะครับกับ
สวัสดีครับผม
แป๊ะก็มาแม็กก็มามิวก็มาบ่อยนะครับผม ปีที่แล้วไม่ได้มาตีนะครับปล่อยมันล้างมันรังเล็กนะครับแล้วก็
ตัวกินผึ้งอยู่
ปีนี้
มีตัวกินไหม
โทรไปเมื่อวานนะครับผมน้องเขาโทรไปเมื่อวานแต่ก็ยังไม่รู้ว่ารังเล็กรังใหญ่
อ๋อนึกว่าวันนี้
เห็นอยู่ดำๆนะครับผมเดี๋ยวไปซูมดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่าผึ้งใหม่ไหมอะไรเงี้ย แต่ดูจากนกกระจาบ ยังทำรังไม่เต็มนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ
เพิ่งเคยเห็นกินดอกมันนี้เนอะ
กินดอกอะไร
ดอกม่วงเล็กเนี่ย หัวม่วงเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
โอ้โหคุณวัชพืชไม่ใช่ศัตรูพืชนะครับ วัชพืชคืออาหารของผึ้ง โอ้ยดอกนี้ผมดูบ่อยเนี่ยด้านไหนตัวผึ้งอ่ะ เนี่ยครับเห็นไหมมิมมิมมิมกินมิมกิน ดอกวัชพืชทุกอย่างนะครับผมผึ้งกินนะครับ ยิ่งช่วงได้ผลใหม่เนี่ยแห้วหมูหญ้าคาโคกกระสุนอะไรต่างๆเนี้ยหรือดอกหญ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผึ้งกินหมดนะครับ ถ้าฝนไม่ตก พวกหญ้าพวกนี้ไม่ไม่แตกไม่งอกเงยอ่ะมันก็หมดอาหาร มันก็จะเกาะเจ้าไม่ทำรังอะไรเงี้ยเมื่อวานพี่แป๊ะตีมาเป็นไงได้น้ำขวดกระทิงแดงใช่ป่ะ
ครับ
แต่เกสรน่ะเป็นโลเลย ดอกแค่หมูหญ้าคาทั้งนั้นเลยนะครับได้กลิ่นนี่รู้เลยนะครับผมมันมันหอมมาก
หอมไม่รู้ซื้ออะไรมา
ผมเก็บไว้นะครับเกสรนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปให้ดูว่าเกสรแค่หมูหญ้าคามันเป็นยังไงแล้วผึ้งกินจริงหรือเปล่านะครับผม ว่าจะพืชผึ้งกินนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพืชไร่อย่างเดียวหรือว่าพืชสวนนะครับผม โอ้โหอ่อนจังวะแปะ ต้นนี้นะครับผมตีประจำเลยไม่หักนะครับ โอ้ยแจ็คปล่อยไว้สักเนาะไปเนาะ
โอ้ไม่อ่อนแล้วพี่
เนี่ยงก
ทำหลังนี้เอง
ตีผึ้งอ่อนไม่รู้ นกกระจาบ
มีแล้ว
นกกระจาบพอจะเต็มรังแล้วนะครับ นกกระจาบตรงนี้ก็หลายรัง ค้อนเก่าผมเลยแปะ สูงนะครับผม เห็นว่าต้นอย่างนี้นะเป็นต้นพุ่มนะขึ้นไปโน่นสูงนะ อ่าทุกท่านเดี๋ยวจะทำครบนะครับ ใบตองวันนี้ใช้ไม่ได้เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับผมมันอึนผมเลยเอาใบตองเนี่ยมาเป็นเครือเถาที่จะมัดครบให้แน่นแต่จะใช้หญ้าแห้งนะครับผมช่วงนี้ใช้สาบเสือก็ได้ ตอนนี้พี่แป๊ะหักสาบเสืออยู่นะครับ อ่านู่นนะเป็นเป็นต้นสาบเสือนะครับผม
ตัดเสือครับ
เพิ่งจุดเข้าไปแล้วเนี่ยมันติดในในฤดูฝนใช้ได้นะครับผมไม่ต้องกลัวลูกไฟหล่นไปแล้วข้างล่างอะไฟไหม้นะครับเดี๋ยวขอแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวนั่งบรรยายเพราะว่ามีเสียงเพลงเยอะแยะมากมายก็มีงานอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์สวัสดีบนต้นถึงละ เนี่ยครับขึ้นต้นตะเดามาสูงอยู่ แล้วก็ตอกถอย เป็นโพรงเก่าจะหักไม่หักเลยติดแป๊ะอยู่โน่นนะครับเดี๋ยวให้ตายตายขึ้นไป ไปเดี๋ยวตายตามน้องนะครับผม หอบหน่อยนานๆขึ้นสูงนะครับ เนี่ยครับมันโพรงอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ทุกทีจะขึ้นคนเดียวผมอะวันนี้เอาพี่แป้มาด้วย
เขาปิดไฟหน้าเสือ
รองเท้าอ่ะ อ้วน อือหือ นี่ตะปูเก่าเขานะครับ
พี่ฉีกเลยต่อครับพี่
ฮะ ตอกที่ตรงนั้นมันจะเป็นตะไคร่นะตรงตรงกล้วยไม้เห็นป่ะ เออตอกหน่อยนึง
ลื่นอยู่เนาะ
เลื่อนกล้วยไม้อย่าประมาท ยิ่งเปลือกน้ำอ่ะ ตะปูประคองนะ ถึงแล้วครับผม ถึงที่พักถึงที่พัก พี่แปรจุดครบก่อนแล้ว ยังไม่ทันอะไรเลย
ครบจะติดหรือเปล่า
<laughs> หืม ติด ไปอีกไปยืนกิ่งโน้นก่อน อ้วน ต่อเลย ทำไม
อาตมาจะไปโรงพยาบาล
<laughs>
มัน
โอ้ผึ้งกลัวจะอ่อนไม่อ่อนก็แก่หน่อย เพราะว่าผึ้งล้ออาหารจะเป็นอย่างเงี้ยนะช่วงเนี้ย เพื่อนๆ ใจเต้นตึ๊บๆ เกี่ยมครบไว้ <laughs> ก็ท่านใดที่สนใจนะครับพลอย นะครับผมเพจหญิงพลอยนะครับลูกสาวเข้าไปเลย ทักได้ สั่งได้ไอ้โม่งใบสองร้อยห้าสิบนะครับที่ผมใส่กันเนี่ยอย่างเหมือนกันนะครับผม สองร้อยห้าสิบกันผึ้งกันมิ้มกันแต่กันต่อไม่ได้นะต่อมันหน่อยยาวนะมันเกาะมันกัด มันสอดถึงนะครับ ผึ้งสอดเหล็กในไม่ถึงมิ้มไม่ถึงนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นก่อนไง ตรงนี้ได้ต่อวะเนี่ยตรงขาเนี่ย อ้าว เนี่ยตรงนี้ตั้งตัวเนี่ยตรงต่อแกเนี่ย หมดก่อนครบแก เฮ้ยให้แน่นนะ เนี่ยถอยอย่างที่ผมใช้กันทั้งนั้นเลยนะครับ เออแค่นั้นแหละให้ผมขึ้นก่อนเปล่า พี่แปะ แกถนัดรองเท้านะผมไม่ถนัด ผมอาจจะตีนเปล่ามือเปล่าถ้าผึ้งไม่โหดจริงๆนะครับผมก็จะไม่ค่อยใส่ แต่มาเช้าหน่อยนะผม
อันตรายเลยขึ้น
เงียบๆอย่างเงี้ยน้องๆบางทีบอกเฮ้ยมันเงียบเนาะ
มันขึ้นทีไรต้องต่อไป
บางทีโบกไปเนี่ย ลืมเลยนะครับผม ก็อย่าประมาทผึ้งนะครับ มีสองประเด็น <laughs> ไปลุย ดูรังนกกระจาบแล้วอาจจะเกาะเจ้าหรือไม่ก็แก่ไปเลยหรือว่าไม่ก็ทำอ้อๆ ผึ้งล้ออาหารหน้านี้ น้ำจะน้อยบางทีก็มีแต่เกสรนะเพื่อนๆโอ้โห เอาเลยหรือ ยังไม่ถนัดเลยพี่แป๊ะ ขอถอกสูงไปหน่อย ฮึบ ครั้งแรกขึ้นสูงนะครับ มีหวิวมีหวาว มีเสียว ผมยังไม่จุดแล้วประหยัดครบก่อน
ไป
อ้าวคุณทำไมทำควันกระหม่งอย่างนั้นเนาะ โอ้ เพิ่ง แก่หรือเพิ่งเริ่มทำรังว่าวัน อาจจะรอเกสรนะ
อันนี้ผมติดไปด้วยพี่
อะไรแล้ว
อ่า อืม ขึ้นไปเลยขึ้นไปดีก่อนนี้
เดี๋ยวที่ถุน ถือนี่ผมดิ อ้วน อ้วนถืออย่าหล่นนะ
อืม ไป แกแกกดไปแล้วแต่ยังไม่ได้อัดใช่ไหม
อืม
อืม เฮ้ยเดี๋ยวผมตรงให้แกขึ้นไปเถอะ
ผึ้งอ่อนแต่แล้วผมบอกแล้วผึ้งเจ้ารอ
นี่มีตัวแล้ว
เจ้ารออาหารนะครับผมยังไม่เต็มดี
ตรงนี้เอง
ทีแรกกะจะไว้ที่สักสิบวัน
โอ้
ดูนะ โอ้พี่แป๊ะเอ้ย
หลังเริ่มหยอด
แกขึ้นมาถึงนี่แล้ว
เป็นไม่ต้องทาง
ขึ้นมาถึงนี่แล้วพี่แป๊ะ เออ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดกับน้องนะครับ อืม มาดูลุ้นน้ำกันโอ้ อืม ขอเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองบึงบาง เหลืองอลามเฮ้ยไปกินดอกป่าฟักทองหน่อยมาวะวะ ดอกหญ้าอะไรเนี่ย ปิดก่อน เดี๋ยวตัวดูด พึ่งอะนะครับ แปะ ขี่ตะลอนจนตูดแห้งนะครับผม เมื่อวานได้ตัวมาขายอยู่ น้ำมีอยู่ขวดกระทิงแดงนอกนั้นเกสรแอลหมูยาคาทั้งนั้นเลย เพราะช่วงนี้บางทีน้ำหวานเนี่ยมันน้อยแต่เป็นบางที่เนี่ยอันนี้ได้แล้วเนี่ยน้ำหวานนะครับพอเป็นขวดอยู่มั้ง ไม่ได้เอาถุงมาแป๊ะมีถุงมาป่ะ
ไม่ดี
เสียของเลย คันอย่างเดียวอย่างเงี้ย เนี่ยน้ำผึ้งอ่ะ เห็นไหมฮะมันมันจะ ยิบยิบเลย น้ำไม่เยอะป่ะ ถึงขวดป่ะไม่รู้ เกสรเพื่อนๆ เนี่ยฮะ อือหือแปะอร่อย แต่ปล่อยเชือก
ปล่อยแล้วพี่
โรยครับผม เราไม่จะพายลงนะเพื่อนๆต้องโรยลงนะ มันถ่วงกิ่งแล้ว นี่ถ้าลมแรงนี่อันตรายไปเสียว เฮ้ยอย่าปล่อยที่ปล่อยที่แกปล่อยเลย แกไม่ต้องยึกยักยึกยักเสียวกิ่ง ปล่อยเลย ถึงมั้ยน่ะ
แน่นอน
เชือกอันนี้มันสั้นแล้วผมตัดไปบ่อยจัด ถึงป่ะแปะ ถึงก่อนนะ <laughs> ยังไม่ถึง อึ๊บ แปะอ่ะ
อ่ะปล่อยพี่
เดี๋ยวก่อนนะปล่อยนะ หนึ่งสองสามปล่อยแล้วนะ เป็นไง
ฮะ
เป็นไง ต่อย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  ต่อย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 
มาลองดูครับพี่
ผมถ่าย ห้า เค ให้นะ
ฮะ
ถ่าย สี่ เค ให้
โอ้ยเคก็ไม่ติดเลยพี่
<laughs>
เครียดเลยนะเนี่ย
ฮะ
ดึงอะไรก็เป็นศูนย์ดึงอะไรก็เป็นศูนย์
เหรอ
ดึงออกได้แต่ต่อไม่ได้พี่
โอ้
ไปลงเลย
เดี๋ยวจะเพิ่ง ใจเย็นๆหนู การลงอ่ะ <laughs> มันเสียวอยู่เด้อ เดี๋ยวก่อนแป๊ะ ถอย
ไปได้ปะล่ะ
ได้
ขึ้นอันตรายตรงนี้
เนี่ยตอนวันนั้นโอ้โหลื่นเออคือเป็น้ไอ้แน่ขี้ตะไคร่เยอะ
ลื่น โอ
เนี่ย
โดดไปกิ่งนั้นก็ดื่มไม่ได้แล้วพี่
ไหน
นั่นน่ะแต่ก็ดื่มมาลื่น
นู่นน่ะนะ
อืม
ลื่นนะเจ๊ตะไคร่ทั้งนั้นเลย
แทบจะพลิกเลย
ผมขึ้นโอ้โหเป็นสิบแล้วมั้งต้นเนี้ย
อันตรายตรงเนี้ย
ตีตั้งแต่หนุ่มๆอ่ะ
ต้องใจคอย
ตั้งแต่มีมอไซค์อะพูดง่ายๆเราก็ได้มาไกลใช่ปะล่ะช่วงนั้นจักรยานหาผึ้งครับ ปั่นกันแทบ <laughs> สองคนก็ดำ เจอผึ้งรังนึงก็ดีใจแล้วปั่นจักรยานหาผึ้งดูตัวผึ้ง ตอนเด็กๆ ถอนทอยกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้ต้องใช้ผมตอกผมก็มาตอกประจำนะครับตรงนี้นะครับคือมันต้องใช้ ยิ่งอื่นๆนะลื่น ฝนมาแล้วแปะ
เขามีงานด้วยต้องขออภัยด้วยครับผม
งานบวช เออ โอ้โห ตรงนี้อันตราย ต้องประคองดีๆ <laughs> แต่ปูสั้นมากเลยก็ต่อไว้ ถามว่าหลายปีเป็นจะเป็นเป็นสิบกว่าปีเลยนะครับเนี่ยคนแถว แถวของลานนะครับผมมาตี เขาไม่ได้ใช้ทออย่างผมเนาะ ขาเกงมันตึงนะครับผม อันตรายอยู่ ถอยหลังลงอย่างเดียวนะ นี่ตรงนี้ชันต้องเกาะกระปูครับผม ไม่ขึ้นทุกปีนะครับต้นนี้นะครับผมแต่ปีที่แล้วผมไม่ขึ้นเพราะว่ารังมันเล็กแล้วก็เพิ่งแก่ด้วยนะครับ น้ำไม่ค่อยดีก็ ก็เลยไม่เอาแต่ปีปีก่อนนั้นขึ้นอยู่ เอาให้ คุณยายก็หมดเลยน้ำผึ้งนะครับผม ตอนก็แบ่งกันไปกินนิดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็ฝากติดตาม หญิงพลอยพรานแป๊ะนะครับผมพรานมังกรแล้วก็เพจพวกเรานะครับซึ่งเป็นเพจสำรองผมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับผม